เอาล่ะครับ พูดกันตรงๆเลยนะคำว่า K P I ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่การติดตาม K P I ของฝ่ายบุคคลเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรู้สึกเหมือนการต่อรูบิกแบบหลับตาเลยนะ ผมรับรองเลยว่า ถ้ามีระบบที่ถูกต้อง มันง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ งั้นเรามาดูสี่ขั้นตอนง่ายๆในการติดตาม H R K P I กันดีกว่าครับ โดยที่คุณไม่ต้องปวดหัวเลย ขั้นตอนแรกทำให้เฉพาะเจาะจงครับ อย่าแค่บอกว่าพัฒนาพนักงานให้ดีขึ้น อันนี้มันกว้างเกินไปครับ ลองเปลี่ยนเป็นจัดอบรม สี่ ครั้งต่อไตรมาสหรือควบคุมอัตราการลาออกให้อยู่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ดูสิครับ ยิ่งตัวเลขของคุณแม่นยำเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นเท่านั้นครับ ขั้นตอนที่ สอง ใช้แดชบอร์ดเดียวสำหรับทุกอย่างครับ จริงๆนะ เลิกโยนสเปรดชีตไปมาเหมือนเล่นไก่กำได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Data Studio Power B I หรือระบบ H R I S ของคุณ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเข้างานการสรรหา หรือการประเมินผลการปฏิบัติงานให้อยู่ในที่เดียวครับ มันจะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนทันที และลดความวุ่นวายลงได้เยอะเลยครับ ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบทุกเดือน ไม่ใช่แค่ตอนสิ้นปีครับกำหนดการทบทวน K P I เป็นรายเดือนเลยครับ ดูว่าอะไรขึ้นอะไรลง และปรับแผนของคุณก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ลงไปกว่านี้ครับ จะได้ไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์ตอนเดือนธันวาคมอีกต่อไปครับ ขั้นตอนที่ สี่ สื่อสารผลลัพธ์ให้ทุกคนเข้าใจครับทำให้สั้นกระชับและชัดเจนสุดๆไปเลยครับ เช่น อัตราการลาออกลดลงเปอร์เซ็นต์เราประหยัดเงินไปได้ X บาท เมื่อคนอื่นเข้าใจผลกระทบฝ่ายบุคคลก็จะเริ่มโดดเด่นขึ้นมาครับ สรุปแล้วการติดตาม K P I ไม่ใช่สัตว์ประหลาดใต้เตียงอีกต่อไปแล้วนะครับ ด้วยโครงสร้างที่ดี คุณจะสามารถขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้าได้จริง ๆ โดยไม่ต้องจมอยู่กับข้อมูลมากมายครับจำไว้นะครับ K P I ไม่ได้มีไว้หลอกหลอนคุณนะ แต่มีไว้เพื่อแสดงให้คุณเห็นถึงความก้าวหน้าจริง ๆ ครับ กดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อน H R ของคุณ ที่อยากให้การติดตาม K P I เป็นเรื่องง่าย ๆ ด้วยนะครับ